พวกเรา
จากโรงเรียน
ลาดปลาเค้าพิทยาคมขอนำเสนอ Science Show เรื่อง The Ghost Radio วิทยาศาสตร์มีคำตอบรอบรู้ได้
The
วิทยาศาสตร์ทดลองให้เราเห็นผล วิทยาศาสตร์คือความจริงทุกสิ่งตน วิทยาศาสตร์ความรู้ล้นเหลือประมาณ
สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังรายการ The Ghost Radio วันนี้นะคะ มีเรื่องของน้องคนหนึ่ง ชื่อว่าน้องหมีเนี่ยเขาเนี่ยได้เจอเหตุการณ์แปลกๆประหลาดๆเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติ เรามาติดตามรับชมรับฟังกับสายที่ 9 กันได้เลยครับ กับเรื่องสยองข้างเตียง
สวัสดีค่ะพี่แจ๊คอันที่จริงเนี่ยหนูกำลังจะนอนแล้วนะคะ แต่หนูเนี่ยอดไว้ไม่ได้จริงๆ ต้องโทรมาเล่าให้พี่แจ๊คแล้วก็ทุกๆคนฟัง คือเรื่องราวของหนูเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆ มันเหนือธรรมชาติ แล้วก็แปลกประหลาดที่สุดตั้งแต่ที่หนูเคยเจอมาเลยนะคะ
เล่ามาเลยครับน้องหมี แค่พี่ฟังเนี่ย พี่ก็ขนลุกตามแล้วเนี่ย
คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะพี่แจ๊ค คือหนูสัมผัสได้ว่ามีพลังงานบางอย่างเนี่ยอยู่รอบตัวหนู วันนั้นหนูก็เลยต้องการจะสื่อสารกับผีค่ะ หนูนะคะทำพิธีจุดธูปจุดเทียนตั้งของเซ่นไหว้ พี่แจ๊ครู้ไหมคะ หนูเห็นอะไร
เห็นอะไรครับ ผีเหรอ
ยังค่ะ แต่สิ่งที่หนูเห็นเนี่ยน่ากลัวกว่าผีอีกคือโมบายโคมลอยที่หนูห้อยไว้ มันหมุนเองได้ค่ะพี่แจ๊ค
ตายแล้วขนลุกมาก แค่พี่ฟังเนี่ย พี่ก็กลัวตามแล้ว แต่ตอนเนี้ยพี่ฟังไม่ถนัดเลย ขอไปฟังอื่นแล้วกันเนาะ เฮ้ย แต่พี่ว่าเมื่อกี้มันเกิดขึ้นเพราะผีหรือเปล่า
หนูก็คิดงั้นค่ะพี่แจ๊คค่ะ คุณผีมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะเนี่ยคนเขาตกใจกันหมดแล้ว
เอาผีขอโทษได้ไหมล่ะ แอบฟังมาตั้งนานแล้ว อยากจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันไม่เกี่ยวกับผีเลย
อ้าวมันเกิดขึ้นได้ไงอะคะ
มาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ให้พวกเธอมายืนอยู่ตรงนี้ จากนั้นให้ทุกคนจับตามองที่เทียน แล้วจุดเทียนแล้วนับพร้อมกันนะ 5 4 3 2 1
ว้ายขนลุกมาก
พี่ว่าผีหลอกจริงๆแล้ว จะขนลุกทำไม ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย มันเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์สักหน่อย มาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง มันคือกังหันลม ที่มันหมุนได้เนี่ยมันเกิดจากความร้อน ความร้อนจุดเทียนขึ้น ความร้อนก็จะเกิดลมวนรอบเทียน ทีนี้ลมอ่ะมันมีประโยชน์มากมายเลยนะ เช่น การผลิตไฟฟ้าด้วยกังหันลมและการขับเคลื่อนเรือใบ ช่วยทำให้อากาศสดชื่น และการสูบน้ำทำนาเกลืออีกด้วย ทีนี้เข้าใจแล้วหรือยัง ไม่ใช่อะกลัวแต่ผี
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
เห็นไหมล่ะคะทุกคนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถอธิบายได้ด้วยหลักการวิทยาศาสตร์ ไม่ได้เกิดขึ้นจากผีเลย มันก็เป็นแค่ความเข้าใจผิดของน้องหมีเท่านั้นเอง
โห พี่แจ๊คขาเนี่ยพอเล่าไปก็ไม่เคยเชื่อ พอเอาหลักการทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายให้หนูฟังเนี่ย หนูไม่เล่าแล้ว ขอไปนอนดีกว่าค่ะ
เฮ้ย เสียงอะไรครับน้องหมี เมื่อกี้มันดังมากๆเลยนะครับ หรือว่าคุณผีเขาพี่มาสื่อสารอะไรกับน้องหมีหรือเปล่า
โอ้ยพี่แจ๊คค่ะ มันไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะ ก็คุณผีเนี่ยเขานั่งกินของเซ่นไหว้ที่หนูวางไว้ แถมยังเล่นลูกโป่งอีก เขาเป็นคนทำค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับ หลักการทางวิทยาศาสตร์แล้วแน่
อ๋อ พี่รู้แล้ว มีทั้งเปลือกส้ม มีทั้งลูกโป่ง มา เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง ทุกคนไปหยิบลูกโป่งกับเปลือกส้มมา ให้ทุกคนบีบเปลือกส้มใส่ในลูกโป่ง แล้วนับพร้อมกันนะคะ 5 4 3 2 1
ก็เขาตกใจนี่นะ ไอ้เปลือกส้มเนี่ยมันทำให้ลูกโป่งแตกได้ยังไง
โอ้ยคุณผีใครๆเขาก็ตกใจค่ะ แต่ไม่ใช่เสียงของลูกโป่งแน่ๆเป็นเสียงของคุณผีเนี่ย
พี่ด้วย มา ทุกคนอยากรู้ไหมว่าเกิดจากอะไร เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง ทุกคนรู้ไหมว่าในเปลือกส้มอ่ะมีสารหนึ่งที่ชื่อว่าสารลิโมนีน ส่วนลูกโป่งเนี่ยคือโพลิเมอร์ พอน้ำจากเปลือกส้มทำปฏิกิริยากับโพลิเมอร์ทำให้โพลิเมอร์ละลายและทำให้ลูกโป่งแตกไง
อ๋อ ส่วนประโยชน์ของสารลิโมนีนเนี่ย หนูก็พอทราบมาบ้างนะคะ
เอ้ารู้ได้ไงครับ
ว่ามันเนี่ยเป็นตัวทำละลายในธรรมชาติ แล้วก็ยังสามารถนำไปตกแต่งกลิ่นสีในอาหารได้ด้วยใช่ไหมคะ แถมยังช่วยลดคอเลสเตอรอลและมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ
อืม
ทุกคนก็เข้าใจกันแล้วหรือยังครับว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากผีเลย
อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะพี่แจ๊ค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันต้องมีสักเรื่องสิคะที่เกี่ยวกับคุณผีเขาเนี่ย มา หนูขอเล่าให้จบเลยดีกว่าค่ะพี่แจ๊คคือวันนั้นที่หนูต้องการสื่อสารกับผีใช่ไหมคะ หนูก็เลยจุดเทียน พี่แจ๊ครู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
มันเกิดดวงไฟสว่างวาบขึ้นมา ตอนแรกหนูตกใจมากนะ หนูคิดว่ามันต้องเป็นดวงวิญญาณของคุณผีเขาแน่ๆ ดวงไฟมันมีสีสันสวยงามมากเลยนะคะพี่แจ๊ค
พี่ก็ว่าใช่
พูดถึงหมาก็หอนแล้วค่ะพี่แจ๊คค่ะ
โมแล้ว
โอ้ยมันจะเป็นเขาได้ยังไง เขาจำได้ตอนที่เขาเป็นคนนะ เขาเคยเรียนวิชาวิทยาศาสตร์จากโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคม
โอ้
มันไม่ใช่แสงของดวงวิญญาณ แต่มันคือแสงของ
แสงของธาตุ transition ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ผมก็เคยเรียนมาเหมือนกัน แต่เอ๊ะ สายสมอนี่ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ที่แท้ไปเป็นผีอยู่ในห้องน้องหมีนี่เอง เพื่อนเก่าผมครับ
โอ๊ยจะเขียนบทให้มันพลิกเรื่องอะไรขนาดนี้คะเนี่ย มาเล่าให้หนูฟังเลยว่าดวงไฟที่หนูเห็นนะมันคืออะไรกันแน่
พีคอะไรครับ เมื่อกี้ก็เห็นเต้นอยู่ตรงเนี้ย มาเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง แต่ตอนเนี้ยพี่ต้องการผู้กล้าทางบ้านหนึ่งคน ขึ้นมาช่วยเราผลักดันว่าไงคะ มาวิ่งมาแล้วครับตอนนี้วิ่งมาแล้ว นี่ค่ะอุปกรณ์ของเรา ให้ผู้กล้าของเราจุดไฟลงในบีเกอร์ทั้งสามเลย ว้าว
ขนลุกมาก
ขนลุกครับ
โอเค เรื่องนี้ผีรู้เรื่องผีขออธิบาย
ขอขอบคุณผู้กล้าของเราด้วยนะคะ
มันคือเฟนเทคที่ไว้ทดสอบธาตุแต่ละชนิดแต่สีนั้นแตกต่างกันอย่างไร มันก็อยู่ที่กับค่าแต่ละพลังงานอิเล็กตรอนที่จะปล่อยออกมา เช่น ทองแดงก็จะให้สีฟ้าคราม เหล็กก็จะให้สีส้มสีเหลือง และแมงกานีสก็จะให้สีชมพู และที่สำคัญธาตุนี้ยังมีประโยชน์มากเลยนะ สามารถนำไฟฟ้าและความร้อนได้ดีเยี่ยม ทีนี้เข้าใจแล้วหรือยังคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
เอาละครับทุกคนเดินทางมาถึงบทสุดท้ายของเรื่องสยองข้างเตียงกันแล้วครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ พี่อยากจะฝากบอกไว้ว่า ความรักก็เหมือนกับผีที่รู้ว่ามีแต่คว้าไว้ไม่ได้
พี่แจ๊คอกหักหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ย
มาหนูฝากไว้บ้าง หลอกได้หลอกไป แต่อย่าหลอกเอาใจหนูไปก็พอ
น่ารักเชียว
ผี เนี่ยไม่เคยหลอกใคร เพราะน่ากลัวกว่าผีคือเศษเงินในบัญชีของพวกเธอไงล่ะ
เธอก็เป็นทุกอย่างที่มีจนเวลาที่เธอหายดีเธอก็จากกันไป Bye bye ก็ลา bye ที่เธอพูดมาที่นอนก็เป็นแค่คนเก่าเชื่อทุกคำทุกคำที่เธอบอกน้ำตาเธอก็มาไม่ตายแต่เช้ามาเธอก็ say goodbye bye bye ก็ลา bye ที่เธอพูดมาที่นอนฉันยอมให้เธอหลอกอย่างน้อยฉันก็ได้เธอเข้ามากอดแม้ใจเธอก็มีคนใหม่ยังเฝ้ารอ เธออยู่ที่เดิม
ขอบคุณคุณสุดหล่อหมอเจ็บมากๆเลยนะครับ ที่โทรมาเล่าเรื่องบ้านผีปลอบให้พวกเราได้ฟังกัน แต่ถ้าเป็นไปได้ครั้งหน้า ไม่ต้องโทรมาแล้วนะ สวัสดีนะ
พวกเรา
จากโรงเรียน
ลาดปลาเค้าพิทยาคม ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ